สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 นะครับ เราก็มาติดตามภาพแรกกันก่อนนะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศตอนตี 1ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของร่องมรสุมนะครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยได้พาดผ่านในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเราเข้าสู่พายุชบานะครับ ก็ได้ขยับเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านในส่วนของบริเวณเมียนมาลาว แล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วนะครับ ก็ทำให้ช่วงนี้ระยะนี้นะครับ ฝนภาคเหนือของเราก็จะลดลงไปพ่องนะครับ โดยจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะครับ ประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็อาจจะมีลักษณะของฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับ โดยเฉพาะขอบตอนบนของภาคเหนือของเรานะครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เจียงฮายนะครับ ขอบบนของบริเวณ 3 จังหวัดนี้นะครับ ก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ แต่ก็บ่ค่อยเยอะเท่าใดนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ อยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดวันพุธนะครับ ก็อยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับ วันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดตากนะครับ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ อยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับ ก็อยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียสครับ ฝนในระยะนี้นะครับก็อาจจะลดลงไปพ่องนะครับ แต่ตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไปเนี่ยแนวลักษณะของร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนเนี่ยก็จะเริ่มขยับลงมาพาดผ่านภาคเหนือของเฮานะครับ ก็จะทำให้ตั้งแต่วันที่ 7 นะครับ ฝนภาคเหนือของเฮาก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักโดยนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศในระยะนี้ไว้โดยนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ 053277919 ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่อี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน